สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราทั้งสองคนในรายการ Metro Moment ค่ะ
Metro Moment ค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์9โมงตรงแบบนี้นะคะ
ค่ะวันนี้เรามีเรื่องราวชิคๆมาอัปเดตอีกแล้ว จะบอกว่าวันนี้ข่าวแรกทั้งสองข่าวของเรามันสนุกจังเลยอ่ะชอบ
ใช่แล้วนะคะโดยเริ่มต้นจากความเซ็กซี่อย่างนี้เอาไม่ใช่
อืม เซ็กซี่แล้วเหรอ โฟกัสที่ตรงนี้ทันที
โฟกัสตรงนั้นไม่ใช่ค่ะ ข่าวเรานะคะ ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างอัปเดตในเรื่องของดีไซน์ต่างๆ ที่ออกแนววันนี้เซ็กซี่ล้วนๆเลย
ใช่เลย เริ่มจากข่าวแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของแก้วแชมเปญสุดพิเศษค่ะ เพื่อฉลองครบรอบอายุ 40 ปีของเคทมอส
อย่างที่บอกไปว่าเคทมอสน่ะเป็นคนที่สวยดูดีและเซ็กซี่มากไม่ใช่
แล้วทำไมชี้เข้าตัวเองตลอดเวลา มันใช่เหรอ
ไม่ present ชุดไงอ่ะนะ
อ่ะ
นิดนึงนะคะ
โอเค ก็คือเคทมอสเนี่ยนะคะถือว่าเป็นนางแบบที่เกือบเข้าใกล้ตำนานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเธออายุ 40 แล้วก็อยู่ในวงการนี้มาครบ 25 ปีแล้ว มันก็ต้องมีอะไรแบบพิเศษพิเศษเฉลิมฉลองกันหน่อย เพราะฉะนั้นนะคะ ภัตตาคารอาหารนะคะ 34 Restaurant นะคะก็ได้ซึ่งเป็นภัตตาคารที่ชื่อดังในลอนดอนก็ได้จับมือกับเคทมอสค่ะ ออกแบบแก้วแชมเปญสุดพิเศษ เพราะว่า ขึ้นรูปมาจากทรวงอกด้านซ้ายของเธอค่ะ
ทำไมต้องเป็นทรวงอกด้านซ้าย
ใช่ถ้าเกิดว่า
ทำไมไม่ใช่เป็นทรวงอกด้านขวาอะไรอย่างเงี้ย คือเอาง่ายๆ แก้วรูปทรง หนมนมของเคทมอสนั่นเอง
นมนม ค่ะ
จริงๆ น่าจะเป็น Scarlett นะ
โอ้โห นี่คือเมานะคะ เทได้ทั้งขวด
ถ้าเป็น Scarlett นี่รับรองได้เลยว่า เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้
อืม
Scarlett กำลังดังมากและกำลังจะมีภาพยนตร์เข้ามาในประเทศไทยอย่างนี้
ค่ะอ่ะ กลับมาเรื่องเคทมอสกัน
อ๋อโอเค
ก็คือแก้วแชมเปญอันเนี้ยมันจะเป็นทรงคูเป้ก็คือเป็นทรงที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เรียกคูเป้แต่ว่าคือมันจะไม่ใช่ทรงที่เป็นทิวลิปที่เป็นทรงฟลุตอย่างนี้
ค่ะ
แก้วนี้มีที่มาถ้าเกิดว่าใครเป็นนักดื่มหรือว่าสนใจประวัติศาสตร์จะรู้ว่าแก้วที่เป็นคูเป้เนี่ยก็มีตำนานค่ะว่าเกิดมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 โดย
ขนาดนั้นเลย
ใช่ โดยที่จำลองรูปทรงทรงอกของพระนางมารีอังโตเนตผู้โด่งดังนั่นเองค่ะ
ว้าวอันนี้ว้าวจริงนะคะเพราะเนื่องจากว่า
ใช่อันนี้ว้าวมาก
คือใครจะไปคิดเราว่าพระนางมารีอองตูเนตนะคะจะมีเหมือนกับประมาณว่าอิทธิพลสูงมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้
ใช่ แต่ว่าคือเครื่องดื่มแชมเปญในสมัยนั้นก็เหมาะสำหรับราชวงศ์ชั้นสูง จริงๆก็อาจจะเป็นเฉพาะกษัตริย์ด้วยซ้ำที่แบบว่าได้ดื่มจาก รูปทรงทรงอกของพระนางนะคะ เพราะฉะนั้นเคทมอสก็เลยรู้สึกตื่นเต้นมากกับโปรเจกต์นี้ เพราะเหมือนกับว่าการที่เธอได้เหมือน มีแก้วแชมเปญลักษณะนี้เหมือนกันก็เหมือนได้เข้าใกล้พระนางไปนิดนึงนะคะ
ว้าวอันนี้ว้าวจริงนะคะ
อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ดูเหมือนแบบเหมือนทำให้เราดูแบบ
โดยที่ค่ะ
classy มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ดูมีเรื่องราวกับชีวิตเรามากขึ้นนะคะมีหมุดหมายในชีวิตหรืออะไรอย่างนี้
จริง
โดยที่แก้วใบนี้นะคะเขาจะมาออกแบบตัว ก้นแก้วเนี่ยค่ะให้เป็นเหมือน geometric คือรูปทรงเลขาคณิต ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากยุค Art Deco นะคะ แล้วก็ส่วนตรงฐานเนี่ยก็จะมีลายเซ็นเคทมอสนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครอยากดื่มจากแก้วนี้ก็ไปที่ลอนดอนค่ะ ตอนนี้คือทั้งร้านเซอรี่โฟแล้วก็ร้านอาหารในเครือนะคะ ก็จะเสิร์ฟแชมเปญด้วยแก้วนี้ค่ะ
เอาล่ะ พักกันไปก่อนนะคะสำหรับข่าวเคทมอสคราวนี้ค่ะ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของหลุยส์วิกตองนะคะ ก็เราก็มีข่าวดีมาฝากค่ะ เพราะเนื่องจากว่าครบรอบ 160 ปีนะคะของหลุยส์วิกตองค่ะ
อื้อหือ
ก็เลยเชิญชวนค่ะเหล่าดีไซเนอร์ทั้งหลายนะคะ
ยาวนานจริง
แล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนในแวดวงต่างๆ เข้ามาช่วยกันดีไซน์กระเป๋าของหลุยส์วิกตองโมโนแกรมนี่แหละ
ๆค่ะ อ
ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ื ม
โดยสำหรับนะคะทางด้านของ Creative Director นะคะที่เชิญมาสร้างสรรค์ผลงาน The Icon and the Iconoclast ครั้งนี้ค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่ดีมากนะคะ ก็มีหลาย ๆ คนที่เรารู้จักกันอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณคาร์ล ลาเกอร์เฟลนะคะ เจ้าพ่อนะคะ
อืม
Creative Director จาก Chanel และ Fendi นะคะ รวมถึงคุณเรอิคาวาคุโบะค่ะ ที่เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์กอมเดกซองนะคะ แล้วก็ยังมีคุณมาร์คนิวสันค่ะ ซึ่งเป็น Product Designer ระดับแนวหน้าของ Look Heat Lounge ด้วยนะคะ และแน่นอนต้องมีรองเท้าค่ะ รองเท้าสุดหรูจากคริสเตียนลาบูแตงลูบูแตงนะคะเป็นดีไซเนอร์ผู้สร้างสรรค์รองเท้าส้นสีแดงนั่นแหละนะคะ
ดูพี่แตงค่ะ
ที่เป็นพื้นรองเท้าสีแดงน่ะที่เป็นตำนานก็มาช่วยกันสร้างสรรค์ด้วยซินดี้เชอร์มานค่ะช่างภาพระดับท็อปของโลกก็มา
อือหือ
รวมถึงคนนี้ไม่พูดไม่ถึงไม่ได้เลยก็คือสถาปนิกชื่อดังอย่างแฟรงค์เกอรี่ก็มาดีไซน์ด้วย
โอ้โหชื่อแต่ละชื่อที่ทำให้เราฟินตั้งแต่ได้ยินชื่อนะคะ
ใช
คือถ้าเกิดว่าแฟร่งค์เกรี่ออกแบบหลุยส์วิกตองจะเป็นยังไงอ่ะเออ
จริง มันต้องแบบดูล้ำๆดูแบบอะไรที่ทำให้แบบเป็นตำนานในอนาคตอย่างนี้นะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งค่ะก็จะเป็นลวดลายแบบ monogram นะคะที่เป็น signature ของหลุยส์วิกตองเองค่ะ รวมถึงนะคะยังคงเป็น Limited Edition ด้วย เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าสำหรับคนที่ชอบอะไรแรงๆ เร็วๆนะคะ
เท่ๆอะไรอย่างนี้
จริง
ใบให้นิดนึงบรึนบรึน
โอ้ยมอเตอร์ไซค์แน่นอนนะคะ แต่ว่าต้องเป็นบิ๊กไบค์ค่ะ ถึงจะโดนที่สุดนะคะ ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะคะ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็มีเทรนด์นี้แล้วเหมือนกัน ติดตามในช่วงหน้าช่วง Inspire ค่ะ
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ช่วง Inspire ค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ว่าจะมีไลฟ์สไตล์บึ้นๆ เร็วๆ แรงๆ เท่ๆ ของ Big Bike ซึ่งเป็นยี่ห้อพิเศษด้วย
หญิงได้ไปลองนั่งคล่อมมาแล้ว ไม่ได้ขี่เอง
ลองเหมือนกันค่ะ <laughs> ขอแค่ได้ปีนขึ้นไปก็พอใจแล้ว
แต่เรามีความรู้สึกว่าเสียงเนี่ยของบิ๊กไบค์เหล่านี้นะคะ จะบอกว่าเป็นเสียงที่ทรงพลังก็ว่าได้นะ ในขณะที่มีความนุ่มและกลับโอ้โหทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ
ใช่ กระหึ่มมาอย่างเดียวนี่คือแค่เสียงก็หล่อแล้วอะ
จริง
คือมอไซค์หล่อนะ คนขี่ยิ่งหล่อใหญ่เลยอะ
จริงเหรอ
จริง
<laughs> คนขี่นี่หญิงรู้จักนะไม่อาจจะไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่
คือขี่ปั๊บนี่หล่อเลย
อันนี้ขอ confirm ไม่หล่อ แต่เป็นคนที่มีคารมเร้าใจมากแน่
มีไลฟ์สไตล์หล่อแล้วกัน คือหล่อถึงขนาดที่เราอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ขี่ดูคาตี้เนี่ยเขาจะต้องทำอะไรบ้างต้องเตรียมตัวอยู่กระโดดขึ้นไปขี่เลยได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แล้วคนซ้อนอ่ะต้องทำตัวยังไงอ่ะไปติดตามชมกันดีกว่าค่ะ
อืม
เรามีสกู๊ปเด็ดๆมาฝาก ในช่วง Inspire วันนี้ค่ะ เรามาบุกถึงรังของอาจารย์โอมอดิฟิตรีประพฤติสุจริตนะคะ ซึ่งเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของอาจารย์โอมกันค่ะอ้าวสวัสดีอาจารย์โอมก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิง
บุกรังอาจารย์โอม ไม่น่าเชื่อว่านอกจากจะ เห็นอย่างนี้แล้วคือเล่นกีตาร์อะไรอย่างนี้
ครับ เล่นได้สามคอร์ดแล้วตอนนี้
สาวก็
สามคอร์ดแล้ว
แต่ได้ข่าวตัวนี้แพงมากนะ
ก็หลายตังค์อยู่
หลายตังค์อยู่
ซื้อมาเป็นประดับห้องเฉยๆ
อ๋อรวมถึงหมวกกันน็อกนี้ด้วย
ก็เห็นว่าจะรายการจะมาก็เลยซื้อไว้ก่อน
อ๋อ แล้วดูคติข้างล่างสองคันนี่คือซื้อไว้แค่จัดฉากเลย
ซื้อตั้งนานแล้ว ซื้อตั้งนานแล้วฮะแล้วเรื่องมอเตอร์ไซค์ที่ชอบมากนะครับเป็นงานอดิเรกที่แบบว่าจากงานอดิเรกกลายตอนนี้เป็นงานประจำไปละอืมครับ
คือก่อนหน้านี้หลาย ๆ คนอาจจะรู้จักว่าอาจารย์โอมนี่คือเหมือนกับเป็นกูรูทางด้านของครีเอทีฟโดยเฉพาะเกี่ยวกับพวกออนไลน์อย่างนี้นะคะ
อืม ครับ
ตอนนี้ก็เป็นกรรมการบริษัทนะคะ
อืม
ของครีเอทีฟออนไลน์จำกัดด้วย
ครับก็คือจริงๆ background จริงๆเนี่ยผมอยู่ในวงการพวก digital marketing อะไรประมาณนี้ก็ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่15แล้วมั้งครับสมัยตอนที่แบบทำกันตั้งแต่สมัยที่ จำยุคโมเด็มได้ป่ะโมเด็ม 56K อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
เกิดทันนะ <laughs> ที่เวลาเราจะต่ออินเทอร์เน็ตทีตอนนั้นต้องไปซื้อแบบที่ขูดขูดขูดมาเติมเงินอ่ะ เกิดไม่ทันนะเกิดมาก็
อ๋อไม่ทันไม่รู้ไม่ get
3G แล้วใช่ไหม
นี่ใช่เลย
อะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละครับก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปอยู่กับ แกรมมี่บ้างไปอยู่กับอินเด็กบ้างแป๊บหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็ออกมาสร้างเป็นบริษัทของตัวเองขึ้นมาณที่สุดในที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็ ตอนนี้ก็หลักๆก็คือก็เป็น MD อยู่2บริษัทใช่ไหมครับแต่ที่คุณหญิงว่าแล้วก็เป็นครูสอนหนังสือ อะไรเงี้ยมีที่จุฬาบ้างที่มองเทพบ้างอะไรเงี้ยครับหลักๆก็จะสลับสลับไปเรื่อยๆประมาณนั้น
ที่ไหนคะ คือดูเหมือนว่างานจะเยอะอยู่แล้ว แต่ในด้านของความชอบก็คือตอนนี้หันมาขับขี่ดูคติ
ครับ จริงๆจริงๆขี่มอเตอร์ไซค์นี่ขี่มาได้ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สี่ปีที่ห้าแล้วนะครับคือ มันก็เป็นปมด้อยเราตอนเด็กๆเนี่ยคือผมว่าผู้ชายทุกคนอ่ะเนี่ยที่อยู่ในห้องนี้ก็ด้วยก็ได้เนี่ยว่าเด็กๆก็ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมอย่างตอนเด็กๆเนี่ยผมเนี่ยอยากได้ Honda Nova อะไรเงี้ยนึกภาพเกิดทันป่ะไม่รู้ อีกแล้ว Honda Nova เงี้ยแม่ก็ซื้อ Suzuki Crystal ให้นะครับคือ
โอ้ย มันอารมณ์มัน
ซึ่ง
contrast กันมากเลย
ก็เลยโกรธแม่นะครับตอนนั้นก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้าโตแล้วถ้ามีตังค์จะซื้อบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยครับก็อดทนมาประมาณเกือบ25 ปีอะ ก็ทำเรื่อยๆก็ได้ก็ตั้งเป้าไว้เลย
อยากรู้ว่าจริงๆนะคะทำไมถึงต้องเลือกเป็นดูคติทำไมถึงไม่เลือกบิ๊กไบค์อย่างอื่น
อืม คือจริงๆเออมีคนก็ถามเยอะเหมือนกันนะจริงๆประเด็นที่เราเลือกดูคติเนี่ยจริงๆเราชอบในแบรนด์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเรามีความรู้สึกว่า เออมันเป็นมากกว่ามอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับมันเป็นงาน art ด้วยอะไรเงี้ยอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเปรียบเทียบจริงๆแบบ คือสมมติถ้าคนชอบแบบเปรียบเทียบแบบเป็นเครื่องยนต์กลไกอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมเอาดูคติซีซีก็เท่ากันกับ อะไรอะซูซูกิคาวาซากิฮอนด้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับจริงๆผมก็ไม่ได้ดูถูกแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าเราจะเล่นแบรนด์เนี้ยผมอยากให้เราแบบศึกษาพวก history มันพวกประวัติศาสตร์พวกอะไรมันมาซึ่งผมเปิดอ่านหนังสือเป็นเล่มเลยนะ อ่านอ๋อที่มาที่ไป CEO คนนั้นเข้ามา มีปรัชญาในการทำมอเตอร์ไซค์แบบนี้
อืม
แม้แต่โค้ดของสี คลัชหรือว่าตัวการดีไซน์เนี่ยคือเราศึกษามาเรื่อยๆไงครับเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ย เขาก็พิถีพิถันอะในความเป็นมอเตอร์ไซค์ของเขาอะไรเงี้ยคือมันมากกว่าแค่แบบคุณเปิดใส่กุญแจปุ๊บขี่สตาร์ทปุ๊บจบมันไม่ใช่จากจุด A ไปจุด B ขี่ดูคติแล้วมันเหมือนกับว่า คุณไม่อยากจอดอะจอดแล้วมันเอยจบแล้ววะอะไรเงี้ยอยากขี่ต่ออะไรประมาณนั้นอย่างเงี้ยนะfeeling feeling feeling อะไรประมาณนั้นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ตอนขี่ดูคติอารมณ์เราตอนนั้น อยากให้เล่าให้ฟังสักหน่อยว่ามันมีความสุขระดับไหนหรือแบบ
อืม รู้สึกระดับไหน
ถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ยเราเหมือนเรากำลังทำอะไรอยู่
อ๋อคืออย่างนี้ครับก็ จริงๆก็มีคนชอบพูดเยอะว่า เฮ้ยขี่มอเตอร์ไซค์ทำไมมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็ รถยนต์ก็มีทำไมไม่ขับรถยนต์อะไรเงี้ยก็จริงๆรถยนต์ก็มีนะครับแล้วก็ มีความรู้สึกว่ารถยนต์เนี่ยมันเป็นพาหนะนะครับในขณะที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันทำให้เราเป็นนักเดินทาง นึกภาพไหมครับ
นึกออกนึกออก
คือสมมติว่าโอเคสมมติว่า คุณหญิงจะไปจีนเนี่ยก็โอเคง่ายที่สุดก็นั่งเครื่องบินไปถูกป่ะครับพวกผมเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กันไปจีน4-5 พันกิโลอย่างเงี้ยครับ ไปกันประมาณ7-8 วันอย่างเงี้ยกลับมานี่ต้องไปฝังเข็ม <laughs> ปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยครับคือความรู้สึกของนักเดินทางเนี่ยมันคือได้ซึมซับ กับสิ่งที่มันผ่านรอบตัวเราไปอย่างเช่นกลิ่น คือถ้าโชคดีเจอกลิ่นดีๆก็ดีนะ อากาศบรรยากาศลมที่มันปะทะหน้า สถานการณ์ที่เราจะต้อง แก้ไขอยู่ตลอดเวลาตอนที่เราอยู่บนมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยครับ
คืออย่างตอนนี้เนี่ยนะคะสังเกตดูว่าขี่คนเดียวบางทีก็สนุกแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นกลุ่มผู้หญิงก็มีความต้องการที่อยากจะแบบขี่เหมือนแบบที่พี่โอมขี่บ้าง
ครับ อืม คือผู้หญิงเขารวมตัวกันเลยนะมีกลุ่มหลายๆกลุ่มนะมีกลุ่ม Super Girl อย่างเงี้ยครับพวกนี้เป็นนักแข่งเลยนะไม่ธรรมดานี่จริงจังแบบ
ขนาดนั้นเลยโอ้โห
ซีเรียสแบบขี่กันแบบ จูนรถซ่อมรถเลยนะมีถ้าแบบว่ากลุ่มพวกเน้นฟรุ้งฟริ้งสวยๆงามๆอย่างเงี้ยมีกลุ่ม biker chic เป็นผู้หญิงแล้วขี่บิ๊กไบค์มันขี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเห็นมากับตาแล้วคือแบบว่า เฮ้ยขี่ได้แล้วก็ มันอาจจะโอเคมันอาจจะมีความยากเงี้ยแต่ เขามีศูนย์สอนขี่สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะที่เมืองไทยอ่ะ เขาเรียกอะไร DRE Ducati Riding Experience อะไรเงี้ย
อ๋อ
สำหรับผู้หญิงเลยแล้วก็ DRE ในวงเล็บก็ Lady อ่ะ อ๋อนะครับคือ
ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง
คนสอนก็เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยครับก็คนที่ take care ก็เป็นผู้หญิงคนสอนก็เป็นผู้หญิงหมดเลยอืม
โดยส่วนใหญ่ผู้หญิงมักไม่ค่อยเห็นด้วยกับอาจจะคุณสามีอะไรอย่างเงี้ยว่า
อืม
ทำไมอ่ะทำไมไม่ซื้อรถยนต์ทำไมต้องไปซื้อมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แล้วคือ
อ่า เออ
หุยราคาละคันนึงไม่ก็ไม่ใช่ถูกๆนะ
ก็ใช่ใช่
มีบ้างไหมคะเจออย่างนี้บ้างไหม
มีเยอะนะครับแล้วก็
อันนี้เป็นเคสพี่โอมป่ะ
ไม่ผมโสดนะจีบได้ ก็ ประมาณ 90%จะเจอเรื่องพวกนี้ก็คือประมาณว่า มีปัญหากับผบทบผบทบก็แปลว่าผู้บังคับการบัญชาการที่บ้านนะครับก็คือเมียนั่นแหละถ้าให้พูดง่ายๆอย่างเงี้ยหรือแฟนอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่เลย อ่า เขาแก้ปัญหากันยังไง
บางคนแก้ได้บางคนแก้ไม่ได้นะครับคือบางคนต้องใช้วิธีคือเลวร้ายที่สุดเลยผมเห็นคือแอบซื้อ แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปฝากไว้ที่บ้านเพื่อน
อ๋อ
นี่ก็มีอันนี้คือ แฟนไม่ให้นะครับแฟนรู้สึกว่ามันไม่ safe มันไม่ปลอดภัยมันไม่อะไรอย่างเงี้ยแบบนี้เยอะนะ คือซื้อแล้วก็ไม่ได้บอกที่บ้านซึ่งผม รู้สึกว่ามันไม่ดีหรอกแบบเนี้ยจริงๆต้องคุยกันเพราะว่า มอเตอร์ไซค์มัน need การดูแลนะซื้อไปฝากบ้านเพื่อนบางทีคือมันอยู่ไกลตัวเราเราไม่ได้ใช้เราไม่ได้ขี่เราจะไม่คุ้นมือไงแล้วเวลาขี่จะมีอุบัติเหตุได้แล้วก็อีกจำพวกหนึ่งคือเจรจากันจนแบบว่า
ใช่ อืม
ไปด้วยกันเลยแล้วกันซ้อนเลย
ลองดู
ซ้อนเลยแล้วตัวเองก็ลอง ขี่ด้วยเลยไหม อันนี้คือ extreme หน่อย extreme สุดๆเลยคือ เธอคันหนึ่งฉันคันหนึ่งไปเลย
อืม
ก็คือจูงกันไปซื้อคนละคันเลยอะไรเงี้ยอ่ะก็ขี่รถเตี้ยๆหน่อยใช่ไหมครับให้มันขามันถึงๆเนี้ย ผมเจอแบบว่าเป็นครอบครัวนักขี่ก็มีนะ พ่อแม่ลูกขี่เงี้ยครับ อย่างซูโม่กิ๊กรู้จักปะล่ะซูโม่กิ๊กลูกชายก็ขี่พ่อก็ขี่แม่ซ้อนเงี้ยคือเหตุผลหลักๆเลยที่คลาสสิกเลยที่เราจะโดนเยอะๆคือว่า
อ่ะ
ซื้อมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อย่างเงี้ยราคามันเท่ากับรถเก๋งเลยนะ
ใช
แล้วทำไมเราไปซื้อบิ๊กไบค์แล้วทำไมเราไม่ไปซื้อรถเก๋ง
่
ผมยกตัวอย่างอย่างเอารุ่นถูกๆที่สุดเนี่ยในตลาดก็น่าจะประมาณ400,000อย่างเงี้ย400,000มันก็แจ๊สได้เลยใช่ไหม Honda Jazz อะไรเงี้ย หรือคันหนึ่งที่แพงที่สุดที่ผมเห็นเขาซื้อกันประมาณ4 ล้านอะไรเงี้ย4 ล้านนี่มัน BMW 2 คันเลยนะอะไรเงี้ยใช่ไหมครับยังไม่รวมของแต่งนะ
ใช่
ซึ่งจริงๆผมจะบอกว่ามันคนละ feeling กัน คือมันก็มีคนที่เขาเรียกว่าคนที่ขี่บิ๊กไบค์พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีรถเก๋งหมดแล้วแหละ คือเนี่ยคือตามหาฝันละคือประมาณว่า อยากตามหาฝันอะอย่างผมเนี่ยคือให้ผมไปขี่ในชีวิตประจำวันก็ไม่ไหวหรอกมันร้อนมันรถติดอะไรเงี้ย กับอีกจำพวกหนึ่งก็คือเป็นประมาณว่า ขี่ในชีวิตประจำวันเลยอะคือซื้อมาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันเลยก็มีแต่น้อย อาจจะประมาณสัก10%นะไม่เยอะมากอะไรประมาณนี้
อย่างตอนนี้จะมีคนตั้งคำถามกันเยอะมากเลยแล้วว่าอ้าวมันมอเตอร์ไซค์มันคือเนื้อหุ้มเหล็ก
อืม อืม
แล้วผู้หญิงอย่างเราเราอย่างเงี้ยค่ะมักจะเป็นห่วงไง
ฮะ อ่า
เวลาไปออกทริปหรืออะไรอย่างเงี้ย ว่ามันจะปลอดอันตรายถึงขนาดไหนเกิดมันล้มครั้งหนึ่งมอเตอร์ไซค์มันคันใหญ่นะ
อืมครับ
เราจะดูแลตัวเองยังไง
เอ จริงๆเอาเรื่อง weighting เรื่องความปลอดภัยก่อนเนี่ยความปลอดภัยของบิ๊กไบค์หรือจริงๆแค่มอเตอร์ไซค์ก็แล้วกันนะมันจะไปเทียบกับรถเก๋งไม่ได้หรอกนะครับคือ มันมีความเสี่ยงกว่านะครับมันมีความเสี่ยงสูงมากกว่ามากมากมากเลยนะครับผมขีดเส้นใต้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ซื้อบิ๊กไบค์หรือว่าซื้อพวกมอเตอร์ไซค์พวกนี้ขี่เนี่ยผมว่าต้องคิดให้มันตกก่อนนะว่า เอ๊ะ คืออย่าไปคิดตอนสนุกนะคิดตอนที่แบบว่าเราพร้อมจะขี่มันจริงหรือเปล่าสมมติว่าถ้ามันล้มขึ้นมาเงี้ย เราดูแลตัวเองไหวแค่ไหนงานการเราต้องหยุดต้องอะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งคิดตรงนั้นให้ตกก่อนแล้วก็คิดถ้าคิดกลับไปกลับมาคิดกลับไปกลับมาแล้วก็ยังตอบคำตอบว่าโอเคมันคือใช่ ก็ซื้อซะแล้วก็ ไปเรียนนะครับคือจริงๆ หลายๆคนชอบคิดว่ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยนะมันก็เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปจริงๆไม่ใช่ นะครับทักษะการขี่ผมเรียนประมาณ
พี่โอมก็เรียนมา
20-30 คอร์ส เรียนอยู่นั่นน่ะเรียนเรียนเรียนจนคือตามมีปมด้อย <laughs> ขี่ตามเพื่อนเขาไม่ทันเงี้ยเราเพิ่งจะยูเทิร์นมันไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่ย่อท้อนะเราก็ไปเรียนเรียน ผมว่าผมเรียนทุกคอร์สที่มีอยู่ในเมืองไทยผมเรียนหมดแล้ว นะครับกับ Honda ผมก็ไปเรียนกับดูคาติผมก็ไปเรียนกับอาจารย์ดังๆลงสนามเข่าเช็ดพื้นใส่ race suit ผมเรียนหมดแล้ว นะครับตลอด1ปีแรกเนี่ยเรียนอย่างเดียวเลยแล้วก็ปีที่2เนี่ยจึงเริ่มออกทริป นะครับก็มันก็ช่วยทำให้เรา safety แต่ถามว่าแล้วถ้าทำแบบผมแล้วมันคือไม่มีอุบัติเหตุเลยใช่ไหมไม่ใช่ มีแต่ว่ามันจะน้อยลงแล้วก็ ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราจะรู้วิธีการที่เราจะแก้ปัญหากับมันยังไงอะไรเงี้ยผมก็เคยมีอุบัติเหตุเพื่อนในกลุ่มก็เคยมีอุบัติเหตุตายไปก็มี ครับคือเสียชีวิตคาตาผมเลยอันนั้นคือเลวร้ายที่สุดเลยอะไรเงี้ยครับที่เจอมาแล้วก็อย่างที่ไปทริปที่เมืองจีนมาคันหนึ่งประมาณ1.6 ล้านก็หล่นไปอยู่ในคูน้ำเรียบร้อยต้องโอ้โหสารพัดอันนี้คือแบบเดี๋ยวพอฟังแล้วก็เดี๋ยวโอ้ยมีแต่ด้านดีเดี๋ยวเชื่ออาจารย์โอมเดี๋ยวไปซื้อเลยเนี่ยมันจะมีด้านร้ายๆพวกนี้อยู่ซึ่งเราแก้ปัญหาด้วยการฝึกฝนอะไรเงี้ยครับต้องไปเรียนรู้ทักษะ basic แล้วก็พวกอุปกรณ์ป้องกันเงี้ยครับที่เห็นผมมีหมวกกันน็อกเยอะๆเนี่ยเพราะว่าจริงๆส่วนหนึ่งมันเป็นแฟชั่นนะแต่ว่าอีกส่วนนึงก็คือว่าหมวกกันน็อกพวกนี้ อายุใช้งานมันประมาณสักปีหนึ่ง
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมอาจจะเห็นแค่ตรงนี้แค่สองอันใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วพี่โอมเองค่ะสะสมหมวกเหล่านี้
ครับ สะสมใช่
อยู่ประมาณตอนนี้มีได้สักเพียง
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณแค่10 กว่าใบแล้วครับ
10 กว่าใบเมื่อก่อนมีมากกว่านี้ประมาณ20
เมื่อก่อน
กว่าใบ
20 กว่าใบขายมันเพราะหมวกพวกนี้มันอายุการใช้งานประมาณปีหนึ่ง ดีที่สุดเพราะฉะนั้นพอหมดปีปุ๊บผมก็จะต้องเปลี่ยนมันก็จะต้องเปลี่ยนมันคือจริงๆมันก็จะใส่อีกหลายๆปีก็ได้แต่เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ดีเพราะพวกเราขับรถเร็ว อย่างพวกผมใช้ความเร็วกัน180
อ๋อ
200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย คิดว่าถ้า คว่ำไปเนี่ยมันก็ต้องดีที่สุดอ่ะ ครับ
รวมถึงไม่ใช่แค่หมวกกันน็อกอย่างเดียวแต่ก็คือต้องมีตรงส่วนอื่นที่ช่วย safety ด้วย
เสื้อกาดเสื้อ หลายอย่างครับถุงมืออย่างเงี้ยครับอย่างที่เห็นเนี่ยถุงมือเสื้อกาดกาด เสื้อหนังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของการฝึกซ้อม
ก็พูดกันไปพอหอมปากหอมคอแล้วค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าช่วงหน้านะคะ Fashion Reflect ค่ะเราจะมาพูดถึงเทรนด์กันบ้างนะคะว่าเอ๊ะผู้หญิงมาขี่ดูคาติมีแฟชั่นอะไรที่แบบว่ามาจากอุปกรณ์การขี่หรือว่ามีแฟชั่นยังไงบ้างในสไตล์ของที่พี่โอมเห็นแล้วน่าสนใจค่ะติดตามกันช่วงหน้านะคะ
อืม อืม
ว้าวกันไปแล้วนะคะในช่วง Inspire ว่าไลฟ์สไตล์ของหนุ่มๆที่ขี่ดูคาตี้นี่เป็นยังไง แต่ว่าไลฟ์สไตล์เนี้ไม่ได้ห่วงไว้สำหรับหนุ่มๆเท่านั้นค่ะ สาวๆเขาก็ขี่ดูคาตี้กันเพียบเลยค่ะ
จริงค่ะถึงขั้นที่ว่ามี season ในการใส่ชุดอะไรอย่างนี้เลยนะคะช่วงนี้ค่ะอย่างที่บอกเอาไว้นะคะว่าจริงๆมันมีเทรนด์ของผู้หญิงเหมือนกันนะในการขี่ดูคาตินะคะในฐานะที่เป็นผู้ชาย
อืมครับ ใช่ อืม
ที่เห็นแล้วว่าแฟชั่นของผู้หญิงเนี่ยมันน่าสวยงามขนาดไหนนะคะไหนเล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าแฟชั่นมันขนาดไหนแล้วตอนนี้
ครับ ในกลุ่มเองเนี่ยมีผู้หญิงเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ใช่กลุ่มที่มีผู้หญิงเยอะที่สุดนะความสนุกอีกอย่างหนึ่งของการขี่มอเตอร์ไซค์พวกนี้คือเรื่องของการแต่งตัว คือมันมี prop มันมีรองเท้ามีอุปกรณ์แล้วมันต้องแบบว่าใส่เป็น season ด้วยนะ ฤดูร้อน
มีแบ่งเป็น season เลยเหรอคะ
ใช่ตอนนี้อยู่ในช่วงฤดูร้อนมันก็จะออกคอลเลกชันเป็นฤดูร้อนอย่างเงี้ยผมมีเต็มตู้เลยผู้หญิงนี่มีตั้งแต่เสื้อแบบต้องเข้ารูปไซส์
ว้าว
S 3S อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ มันต้องมีกลีบโอ้โหอะไรของมันสารพัดอ่ะแล้วก็ชุดเนี้ยเหมาะสำหรับ touring สำหรับคนซ้อน เหมาะสำหรับคนที่เป็น biker เองที่เป็นผู้หญิงเองอย่างเงี้ยนะครับหมวกกันน็อกอย่างเงี้ยครับสำหรับลายที่เป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับคือทุกอย่างมันจะมีคอลเลกชันของมันเยอะกว่าผู้ชายเยอะมากถุงมืออย่างเงี้ย ก็จะเป็นถุงมือสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมว่า ความสนุกอีกอันหนึ่งของการขี่มอเตอร์ไซค์คือการเลือกแต่งตัวพวกนี้จริงๆผมเป็นคนไม่บ้าแฟชั่นนะแค่แบบกางเกงยีนรองเท้าอะไรเงี้ยธรรมดาแต่ว่าพอขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมันต้องจัดเต็มอ่ะ มันสนุกเนี้ยคือแบบพอเจอหน้ากันเฮ้ย เอ้ย เกงไหนนี่หว่าเอ้ยคอลเลกชันใหม่เลยนี่
เฮ้ยมันเห็นขนาดนั้นเลยนะ
จริงจริงจริงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าหูตัวนี้นี่แกะออกมาจากแคตตาล็อกเลยนี่ใหม่ล่าสุดอะไรเงี้ยอย่างหมวกกันน็อกเนี่ย นี่ก็เป็นเวอร์ชั่นแบบที่ยังไม่มีขายในเมืองไทยนะครับใบเนี้ย ผมก็ต้องไปเอามาจาก eBay มาก่อน อะไรอย่างเงี้ย
แล้วกลุ่มผู้หญิงกันเองนะคะ
กลุ่มผู้หญิงกันเองนี่
เคยได้แบบไปอยู่ในกลุ่มผู้หญิงเองเวลาเขาคุยเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตัวเรื่องแฟชั่นในการแบบเลือกมานี่คือเขาคุยกันยังไง
เยอะ เยอะโอ้โหเขาคุยกันประมาณว่าเฮ้ยเสื้อที่ you ใส่เนี่ยมันเป็นคอลเลกชันเก่าแล้วปีเก่าแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถุงมือยี่ห้อนี้ทำไม ซื้อมาทำไมอ่ะมัน ไม่ดีมันไม่สวยมันโอ้โหเขาจุกแจ๊กจุกแจ๊กจุกแจ๊กแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไปจบเรื่องอะไรรู้ปะเรื่องการแต่งหน้าสำหรับขี่มอเตอร์ไซค์
อันนี้ชอบ
<laughs> มันมีแล้วมันมีถึงขนาดแบบว่า ใส่แล้วก็แต่งตัวยังไงให้รู้ว่ากำลังขี่คนนี้เป็นผู้หญิงด้วยก็มี
อื
คือเขา proud ไง
ม
เขา proud อย่างเช่นตอนจอดแล้วก็ใส่รองเท้าต้องมีส้นนิดนึงให้รู้ว่าเป็นผู้หญิงขี่อะไรเงี้ยครับแล้วก็มันจะมีช่วงฤดูหนาวเนี่ยเป็นช่วงแฟชั่นของผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะครับเขาก็จะรวมตัวกันแถวๆ CDC เลียบทางด่วนรามอินทรา คือเนื่องจากโอเคเราเข้าใจกันว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าฟรีสไตล์เงี้ยโอเคเรื่อง safety ก็เรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่เขาจะแบบแต่งตัวจี๊ดจ๊าดกันแบบประชันแบบเบิ้ลเบิ้ลมาโอ้โหใส่เข้ารูปรองเท้านี่ขนาดนี้ส้นอย่างเงี้ย
ส้นสูงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ส้นสูงแบบว่าทุกคนจะไม่ใส่ shield smoke ดำอย่างเงี้ย
คือจะให้เห็นแบบเหมือนประมาณว่าเป็นบล็อกตาที่เราแต่งมาเต็มแล้ว
จะใส่ shield yes ใช้ shield ใสพอจอดมาเสร็จปุ๊บก็ ถอดหมวกกันน็อกมา โอ้โห
feel ตอนนั้น
เหมือนตอนออกจากบ้านเลยอะไรเงี้ย
feel ตอนนั้นตอนที่เห็นคนที่แบบก้าวลงจากรถแล้วแบบ
ครับ
เต็มแต่งหน้าเต็มแล้วแบบออกมา
คือลุ้นอ่ะ
perfect
มันมี moment นี้เหมือนกันนะเป็นทั้งผู้หญิงเป็นทั้งผู้ชายนะครับก็คือว่า บางคนเนี่ยจะหล่อมากเวลาแต่งตัวอย่างนี้นึกภาพไหมครับคือแบบ ใส่หมวกกันน็อกแล้วหล่อเอางี้คือหลายๆคนก็ขี่แล้วมีผู้หญิงซ้อนมันเท่ใช่ป่ะเหมือนอาหลิวเนี่ยแต่จริงๆแล้ว
ใช่
ผมจะบอกว่าการขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีใครมาซ้อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอันตราย มันอันตรายขึ้นไปอีกประมาณ2 เท่าอ่ะเพราะว่าแบบ ถ้าเราล้มไปก็ไม่ใช่เราคนเดียวใช่ไหมครับมันจะมีอีกคนนึงอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมจริง
เราก็ไม่รู้ว่าอีกคนนึงอ่ะอย่างเรารู้วิธีล้มอ่ะเรารู้วิธีกระโดดเรารู้วิธีม้วนตัว
สุดท้ายฝากทิ้งท้ายเลยค่ะสำหรับคน ทั่วไปที่แบบมีความสนใจเกี่ยวกับบิ๊กไบค์
ครับ คือตอนนี้มีคนสนใจเรื่องบิ๊กไบค์เยอะนะครับแล้วก็ จากประสบการณ์ที่ผมเจอเนี่ยนะครับ ประมาณสักครึ่งหนึ่งเลยนะครับอัตราส่วนเนี่ยผมเคยมาลองพยายามนับดูเนี่ย ครึ่งหนึ่งนี้ไม่ได้ชอบจริงซึ่ง หนึ่งเนี่ยคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าคุณชอบมันจริงหรือเปล่าเพราะว่าหนึ่งมันแพงใช่ไหมครับแล้วก็ คุณต้องลงทุนกับมันเยอะ ที่สำคัญคือมันอันตรายมากเนี่ยนะครับมันมีอุบัติเหตุได้มันเกิดอะไรกับตัวเองได้อันที่หนึ่งก็คือคุณต้องรู้ว่าคุณชอบมันจริงหรือเปล่า อันนี้คือสำคัญถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้ชอบมันจริงมันเป็นแค่แฟชั่นคุณลองขี่แล้วมันร้อนมันหงุดหงิดมันรถติด มัน สารพัดปัญหาอย่างเงี้ย ผมว่าลองแล้วก็ขายแล้วก็เลิกพอเลยอะไรเงี้ยนะครับอย่าดันทุลังตัวเองไปอีกนะเพราะมันจะมีปัญหากับคุณแน่ในอนาคตอันที่สองคือการเลือกกลุ่มในการขี่อันนี้สำคัญที่สุดเลย หลายๆคนเนี่ยเลือกกลุ่มไม่เป็นนะครับคือตัวเองเป็น beginner แล้วก็ไปอยู่กับกลุ่มที่ advanced หน่อยเงี้ยครับแล้วก็
อืม
ไปตามเขาไม่ทันทีนี้พอเวลาเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันเร็วๆเราก็พยายามเค้นให้ทันทีนี้พอให้ทันเสร็จนี่มันไม่ทันหรอกมือใหม่กับมือเก่านึกภาพไหมครับ
ก็เหมือนที่พี่โอมขี่ช่วงก่อนหน้านี้
ง่าย ตู้มมันก็อุบัติเหตุอันที่สามก็ไปเรียนแล้วก็ต้องไปเรียน safety ไปเรียน riding
วันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆเลยนะคะขอบคุณพี่โอมค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ โอ้โห เทรนด์ฮอตฮิตขนาดนี้
อือหือ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผู้หญิงเราเนี่ยนะคะ จะค่อนข้างอิน แต่ชอบที่สุดคือตอนไหนรู้ไหมคะ ใส่ส้นสูงขับมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ
อันนี้สุดค่ะ
เปรี้ยวมาก
ส้นสูงเดินนี่ก็จะแย่อยู่แล้วขี่มอเตอร์ไซค์นี่สุดเลยนะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นไปติดตามกันได้นะคะสำหรับคนที่อยากจะลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของตัวเองดูค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆนะคะ อย่างของหญิงเองนะคะ ก็คือณภัทรโคลเซสค่ะ
ค่ะชุดที่ฟ้าสวมใส่นะคะจาก Next Phase ค่ะ
พบกันได้ใหม่นะคะในรายการ Metro Moment ของเรา แต่อย่าลืมนะคะไปติดตาม Facebook ของเราค่ะที่ Metro Moment Now 26 ด้วย สำหรับวันนี้ค่ะ เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย